I've been
อ่าฮะอ่าฮะ คือว่า feel มึงได้ว่ะ กูจะพูดอะไรสักหน่อยอะเดี๋ยวโปรดฟังสักนิดนะ เจียต่ออะไรก็มันเยอะไปกูขอแค่ลีหนึ่งขวดแบนพอได้ feel เขียนเรื่องแล้วฝากเพื่อนที่เข้าไปป่วนแดงเขย่าตลาดเหมือนเอกกี้ยิ่งกว่าพี่ต้อยใส่หมวกแดง สร้างรอยเขี้ยวที่ซ่อนไว้อย่าถือสาเสือถ้าควรแรงดูภาพยนตร์ของ 5One เหมือนพิงหลังเก้าอี้เอ็นถึงใส่ผ้าขาวก็ไม่กลัวถ้าเดินไปเหยียบบนขี้เลนเอามงกุฎหนามาลองส่งความเจ็บปวดแบบนี้เอง ถึงกับเข้าใจพระเยซูแม้กูชาวพุทธเผาที่เมรุด้วยอับปางก็ต้องรอดไม่เห็นเกาะต้องว่ายกลับเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนต้องมีเทคนิคที่ไม่ดับเยี่ยกูบอกตัวเองต้องไม่หลับหากตอนนี้ยังเดินทางเพราะมียักษ์สามาไล่จับ บางคนบอกกูให้พอเถอะทำเพลงยังไงให้กินแกบแต่หน้ากระดาษอย่าได้ขาดมาเหยียบน้ำคำทั้งดินแตกยังเป็นหิ่งห้อยแค่พอแสงบางครั้งหลงทางจนบินแบกถึงอยู่ใต้ดินแต่กูลากเพลิงยังทำนักขุดมาอินแอร์ขยายปีกเหมือนฟีนิกซ์ว่ากูมีไฟประกายตาลูกแก้ววิเศษล้นทิศได้อย่าได้มาหยุดทำนายมาเพราะโลกนี้มันขมพอจนมึงลืมไม่คายยาพอเห็นนกน้อยบินผ่าฝนกูยังรู้สึกสบายตาใจเหมือนตวนที่ขังโซ่แล้วเมื่อไหร่พร้อมตัดขาดศัตรูสิ่งแรกของชีวิตคืออารมณ์ท้อที่ดักปาดมึงห้ามนักรบไม่ได้หรอกจะมีกฎห้ามจับดาบไม่ปล่อยบทเพลงพันออกไม่พันอุปสรรคเหมือนบัตรผ่านะ